เฮียงฉีหัว
ออฟเขาไวทูบเขาไม่เอาสามทีเขาทีเดียวแล้วจบเขาไวเขาไว
เฮียงเหยียงเมง เฮียงตงซิ่ว เฮียงโหลกวย จ่วยเกาตีเก่งเลยอีกยกโย จ่ายยกโย สามยกโยโลยเซเฮาจื้อเฮากวงไล่เสียเสร็จพิธีครับบุตรหลานขอขอบพระคุณคณะกรรมการโรงเจเหม่งเกี้ยนให้ตลาดบ้านใหม่ไว้เป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมชาวไทยเชื้อสายจีนฉะเชิงเทรา ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีเคารพศพลำดับแรกขอกราบเรียนเชิญคุณมนชัยโชคเกิดสกุลนายกสมาคม คุณชารีเจริญสุขที่ปรึกษาสมาคม อุปนายกสมาคมคุณนิพาอภิรักษ์ชาติสกุล ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองนายกอบต.ท่าทองหลางคุณประยุทธ์กุลศิริรัตน์ และขอกราบเรียนเชิญอุปนายกสมาคมคุณประภัสสรกิจเจริญชัยให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีครับขอกราบเรียนเชิญทั้ง5ท่าน
คนหนึ่ง อ๋อ โอเคโอ้โหนี่แล้วใครอีกคนล่ะ
สอนไง เขาจะคอยถ้วยที่สองมั่ง
เออ